ช่วงเวลาที่สำคัญในชีวิตอาจจะทำให้เราลืมบางสิ่งบางอย่างไป แต่ความทรงจำนั้นก็ไม่ได้หายไปไหน มันยังคงอยู่หากเราต้องการ แล้วความทรงจำดีๆในบางสิ่งก็จะกลับมา และหวนรำลึกความทรงจำอันหอมหวานนั้นกันอีกครั้ง อากรอส โนเซนชิ ความทรงจำที่ไม่ลืมเลือน วันวาน รีวิว ไลก้า หรือในชื่อภาษาญี่ปุ่นว่า อากรอส โนเซนชิ นักรบแห่งอากรอส เป็นเกมแอคชั่นเดินลุย ผสม อาร์ พี จี เล็กน้อย สร้างโดยค่าย เทคโม ลงบนเกมตู้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก และถูกแปลงมาลงเครื่องฟามีคอม และ เอ็น อี เอส ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งออกมาทั้งฝั่งญี่ปุ่น และอเมริกาในปีเดียวกัน แต่ทางบ้านเราจะรู้จักกันในชื่อ ไรก้ามากกว่า และเคยมีหนังสือการ์ตูนเฉลยเกมตีพิมพ์ออกมาด้วย เรื่องราวภายในเกม ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ชื่อว่า อากูล ที่ถูกสร้างขึ้นโดยเทพเจ้าอินทราทั้งห้า แต่ในวันหนึ่งราชาปีศาจผู้ชั่วร้าย ไลก้า พร้อมกับปราสาทลอยฟ้า และลูกสมุนมนุษย์ครึ่งสัตว์ ได้รุกรานดินแดนแห่งนี้ และได้ช่วงชิงประตูแห่งสันติภาพ สัญลักษณ์แห่งความสงบ ที่สร้างโดยเทพเจ้าอินทรา ผู้คนแห่งอากูลได้แต่ภาวนา ถึงนักรบผู้กอบกู้ในตำนาน ซึ่งจะกลับมาจากความตาย และนำความสงบสุขกลับมาอีกครั้ง ชื่อของเขาคือ ไรก้า ระบบการเล่นของเกมเป็นแอคชั่นเดินลุยไปด้านข้าง ผสมกับแบบมุมมองจากข้างบน โดยตัวเอกจะใช้โล่ติดโซ่คล้ายกับลูกดิ ริคราเมอร์ เกมมีส่วนผสมของ อาร์ พี จี โดยผู้เล่นสามารถกำจัดศัตรูสะสมค่าประสบการณ์ เพื่อเพิ่มพลังโจมตี และพลังชีวิตได้ ตัวเอกยังมีคาถาสามชนิดคือ Power Up ที่ทำให้โล่เหวี่ยงไปได้ไกล และแรงขึ้น Attack and Add Shield ที่ทำให้โจมตีอย่างรุนแรงได้ สิบ ครั้ง และ Recover ที่ใช้เติมพลังให้เต็ม โดยคาถาเหล่านี้จะใช้ค่า เอ็ม พี ที่ได้จากการกำจัดศัตรู มีลักษณะเป็นไอเทมรูปดาว จุดหลักของการเล่นเกมนี้ คือการตามหาไอเทมในตำนานของอินทราทั้ง ห้า ซึ่งแต่ละอันจะมีส่วนช่วยให้สามารถดำเนินเกมต่อไปได้ เริ่มจากเคียวติดโซ่ที่ใช้ในการปีนขึ้นหรือลงจากที่สูง รอกใช้ในการข้ามหน้าผาที่มีเชือกขึงอยู่ หน้าไม้ใช้คู่กับรอกในการยิงเชือกเพื่อข้ามหน้าผา ตานักรบสัญลักษณ์ของนักรบ ใช้แลกยาเพิ่มพลัง และสุดท้ายคือชุดเกราะอินทราที่จะลดความเสียหายจากศัตรูลง ซึ่งเมื่อรวบรวมได้ทั้ง ห้า ชิ้นแล้ว ก็ต้องตามหาขลุ่ยเปกาซัสที่จะพาเราไปยังปราสาทลอยฟ้า ด่านสุดท้ายของเกม ศัตรูทั่วไปในเกมนี้จะมีรูปแบบหลายชนิด แต่ส่วนใหญ่คือจะโผล่ออกมาวิ่งชนเราในรูปแบบต่างๆ และออกมาเรื่อยๆไม่มีหมด แต่ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือ ในฉากเดินลุยด้านข้าง ผู้เล่นสามารถกระโดดเหยียบหัวศัตรูได้ ถึงจะไม่เป็นการโจมตี แต่ช่วยให้เกมมีลูกเล่นในการต่อสู้บ้าง ผิดกับเกมทั่วไปในยุคเดียวกัน ที่แตะตัวศัตรูแทบไม่ได้เลย นอกจากการต่อสู้ตะลุยด่าน ต้องสำรวจฉากตามหาเบาะแสของไอเทมทั้ง ห้า บางครั้งต้องวนกลับไปยังฉากเดิมๆ เพื่อจะได้ไอเทมสำหรับเปิดทางไปต่อ และในแต่ละด่านจะต้องสู้กับบอสที่เฝ้าไอเทมในตำนานอยู่ ซึ่งการที่ผู้เล่นสามารถเก็บเลเวลได้ทำให้เกมไม่ดูไร้จุดหมาย เมื่อต้องวนไปมาบ่อยๆ และยังช่วยให้สู้กับบอสได้ง่ายขึ้นอีกด้วย ความยากของเกมนี้จัดว่าสูง เนื่องจากพลังชีวิตเป็นแบบหลอด โดนแล้วลดเป็นช่องๆ และไอเทมเติมพลังที่ตกจากศัตรูหายากมากๆ แถมการกระโดดนั้น ถ้าไม่ระวังให้ดีก็ตกเหวตายได้ง่ายๆ แต่เกมสามารถ continue ได้เรื่อยๆ จึงมั่นใจได้ว่าเล่นจบแน่นอน ไรก้าถูกสร้างขึ้นมาใหม่บนเครื่อง PlayStation ทู ในปี สองพันสอง โดยตัวเอกยังคงใช้โล่บินเป็นอาวุธเหมือนเดิม แต่ปรับเปลี่ยนเกมเป็นแอคชั่นสามมิติทั้งหมด แถมด้วยลูกเล่นอีกเพียบ เกมสนุกลงท้ายด้วยยาก มักมาคู่กัน ยิ่งเกมที่เราได้ใช้เวลาอยู่กับมันนานๆ ก็ยิ่งหวนคืนความทรงจำนั้นได้ไม่ยาก ต่อให้เวลานั้นจะผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ตาม แล้วกลับมาพบกันใหม่ กับการนำเสนอเรื่องราวของเกมเก่าๆกับเรา วันวานรีวิว